สวัสดี FC นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นคลิปงานบุญทอดกฐินวัดพิบูลสัณหธรรม หรือวัดหัวคันทดเนาะ อันนี้เป็นบรรยากาศ เรียกว่าอะไร โรงทานใช่ไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมโรงทานนะ มีเยอะมาก แต่ว่าถ่ายไว้ไม่หมดนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศร้านดังๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวตามไปดูที่ท้ายคลิปนะ ร้านลุงน้ำแข็งใส ปั้นเป็นรูปการ์ตูนนะจ๊ะ ไปจ้ะ ไปดูกันนะจ๊ะ อันนี้เราก็เดินมาจากที่จอดรถนะจ๊ะ ก็จะมาเจอโรงทานหนาแน่นไปด้วยผู้คนเนาะ ผู้ศรัทธาในจิตศรัทธา เรียกว่าอะไร งานบุญเนาะ เราก็จะนำซองมาถวายนะจ๊ะ ร่วมงานทอดกฐินเนาะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศ เห็นไหม แน่นทุกร้าน แน่นจริงๆ แจกไม่อั้นนะ ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆร้านที่มาออกโรงทานด้วยนะจ๊ะ เป็นบุญมากเลยเนาะ ร้านแรกชานมไข่มุก อร่อยไหมเนาะ น่าจะอร่อยอยู่นะ หม้อใหญ่ๆ น้ำ ไปให้แม่ แม่บอก ว้าย กินไม่เป็น ไปจ้า ร้านลูกชิ้นทอด กระทะใหญ่ๆ แจกไม่อั้นเหมือนกันร้านนี้เนาะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะจ๊ะ ร้านลูกชิ้นทอดนะจ๊ะ นี่ไง ร้านเด็ดอยู่ตรงนี้ไง นี่นี่นี่น้ำแข็งใสโบราณใช้การใสแบบ เรียกว่าอะไร ที่ใส่มือแบบว่าอย่างนั้นอะเป็นไม้ๆเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เคยออกข่าวนะ ลุงร้านน้ำแข็งใสร้านนี้
Okay.
นี่ เราไปถามว่าทำรูปอะไร อันนี้เขาบอกว่ารูปดอกไม้นะจ๊ะ สวยๆ แกมีความหัวเราะได้ตลอดงานเลย เป็นคนอารมณ์ดีมากเลยลุง แกบอกว่าขายอยู่ทั่วศรีราชานะจ๊ะ เลยถามว่าขายแก้วละเท่าไหร่ ถ้วยละเท่าไหร่ แกบอกว่าวันนี้มาออกโรงทาน กินฟรี เราก็เลยบอกงั้นขอถ่ายไว้หน่อยนะจ๊ะ ไปนะจ๊ะ ไปชมนะจ๊ะว่าแกจะทำรูปอะไรอีกเนาะ เสร็จแล้วดอกไม้สีหวานๆ ดูท่าโรยนม อันนี้ต้องตั้ง เพราะว่าบอกว่าขอถ่ายหน่อย ดอกไม้นะจ๊ะ เด็กๆสั่งเนาะ แกก็ทำได้หลาย แบบหลายชนิด แล้วแต่เด็กจะสั่งแกว่าอย่างนี้ เราเลยบอกว่าขอกระต่ายหนึ่งตัว ดูแกใส่หูกระต่าย ให้เราทำเราก็คงจะปั้นไม่ได้ขนาดนี้เนาะ น้ำแข็งก็ใช้เป็นน้ำแข็ง เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำแข็งมือเนาะ วันนี้แกมาออกโรงทาน กินฟรี แกว่าอย่างนี้เนาะ ดู กระต่าย กระต่ายหลากสี สีเหลือง สีแดงที่หู <laughs> กระต่าย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย ได้บุญเยอะ กระต่ายน้อยเราได้แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจากลุงปั้นใช้เวลาไม่นาน ถ้าให้เราทำคงจะไม่เป็นหู มันกระต่ายจริงๆใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวโปรโมทร้านให้ลุงนิดนึงนะจ๊ะ มีเบอร์โทรตามนี้นะจ๊ะ ร้านน้ำแข็งใส ไปทั่วศรีราชา ชลบุรี เฉพาะศรีราชานะจ๊ะ ไปต่อจ้า นี่ก็จะเป็น โรงทานอีกมุมหนึ่งนะจ๊ะ ทุกร้านจะแน่น ด้วยสาธุชนนะจ๊ะ อันนี้เป็นเจ้าวาดนะจ๊ะ เจ้าวาด พรมน้ำมนต์นะจ๊ะ พรมน้ำมนต์เนาะ เจ้าวาดวัดพิบูลสัณหธรรมหรือวัดหัวคันทด อันนี้ก็เป็นการ ต่อยอดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ เดี๋ยวพาไปชมร้านอีก ยังไม่หมด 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 ยังมีเยอะ ยังมีเยอะ นี่น่าจะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะจ๊ะ ไข่ปลาหมึก อันนี้ก็คิวยาวทุกแถว แล้วก็ เป็นการอิ่มบุญกันไปทั่วหน้านะจ๊ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับเนาะ สำหรับเทศกาลงานทอดกฐินนี่ เราก็วนกลับมาอีกร้านเดิมนะจ๊ะ อันนี้ทำเป็นรูปไก่เนาะ แกทำได้หลายหลากหลายตัวนะจ๊ะ รูปไก่หลากสีตามที่เด็กๆสั่ง น้ำแข็งใสปั้นเป็นรูปต่างๆ แต่แกบอกว่า แล้วแต่จะสั่ง นี่ถ้าโรยนม ไม่มองด้วยนะโรยนม เป็นรูปไก่เด็กๆชอบนะจ๊ะ เราไปดูว่าแกจะทำรูปอะไรกันอีก ติดใจอยู่ร้านนี้ร้านเดียวนะสำหรับการออกโรงทานที่วัดพิบูลสัณหธรรมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้นะจ๊ะ ขอบคุณที่ไม่กดข้ามให้นะจ๊ะ ขอบคุณ FC ทุกๆกำลังใจไปแล้วจ้า